กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับกับช่อง Jack Kee Forza นะฮะ
สวัสดีนะฮะวันนี้ก็มากับเจ้า หมวกกันน็อค Real นะครับ Real ตัวนี้ความพิเศษของเขาคือเป็น Real Carbon นั่นเองนะครับ หลังจากที่ หลายท่านนะเคยดูแล้วนะว่าหมวกกันน็อค Real เนี่ยคุณภาพเป็นยังไงนะเดี๋ยวนี้เนี่ยเขามีตัวคาร์บอนออกมาวางขายด้วยนะครับ แกะออกมาก็จะเจอกับถุงผ้านะฮะลักษณะของถุงผ้าเนี่ยให้ตัวได้ดีนะผ้าเย็นมากนะครับแล้วก็ยืดหยุ่นได้ดีมีแถบสะท้อนแสงด้วยนะครับ ลักษณะของสีเขาเนี่ยลวดลายเนี่ยสปอร์ตกราฟิกสวยนะฮะแล้วก็ยังคงเอกลักษณ์ก็คือลายคาร์บอนนั่นเองนะครับ Carbon Tech ตัวนี้เป็นสีแดงนะ ลายสีแดงนะครับก็คือเขามี2ลายให้เลือกนะผมเลือกลายสีแดงมานะครับอีกลายหนึ่งเนี่ยเป็นลายสีทองนะ ตัวนี้จะมีจุดสำหรับติดตั้งตัวอะไรนะเขาเรียกว่า เรียกชื่อไม่ถูกนะสปอยเลอร์ <laughs> เหมือนสปอยเลอร์นะเอาไว้ลู่ลมนะครับ แล้วก็ ช่องรับอากาศเนี่ย เขามี2จุดด้วยกันนะมีด้านบนหัวแล้วก็ ด้านตรง ด้านหน้านะครับ ชิวเนี่ยเขาเป็นชิวแบบปลอดนะครับนี่ฮะอันนี้ตัวรับลมด้านล่างนะครับ ตัวนวมนะเป็นโฟม memory foam ชั้นดีนะครับ ค่อนข้างที่จะหนากระชับนะครับ แล้วก็ ป้องกันความร้อนได้ดีนะเขาเคลมมาแบบนั้นนะครับ ตัวสายรัดคางนะครับเป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับที่ใช้ในสนามแข่งนั่นก็คือมาตรฐาน ECE เขาเรียกว่า DD Link นะครับ จะเป็น เขาเรียกว่ามาตรฐานความปลอดภัยขั้นสูงสุดนะครับ น้ำหนักของหมวกใบนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 1350 บวกลบ 50 กรัมนะครับ ก็ง่ายๆก็คือประมาณ 1.4 กิโลนั่นเองนะครับ มันบวกลบน่าจะเกิดจากน้ำหนักของโฟมแต่ละไซส์นะครับเพราะว่ามันมีให้เลือกหลายไซส์นะตั้งแต่ไซส์ S ขึ้นมายัน XXL นะครับ ไอตัวนี้จะเป็นไซส์ XL นะครับ ถ้าใครเคยใส่หมวกกันน็อค Real จะน่าจะรู้ดีนะครับว่า ไซส์เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะแน่นนิดนึงนะถ้าเกิดจะซื้อเนี่ย ให้เผื่อมาอีกไซส์หนึ่งนะครับถ้าสมมุติว่าไซส์ L เนี่ย ให้ซื้อเป็น XL นะครับจะใช้ได้พอดีเลยนะครับอันนี้จากประสบการณ์ตรงนะอันนี้ผมใช้จริงนะใบที่4แล้วนะใบนี้ของ Real นะฮะ ในซองเขาแถมมาก็จะเป็น ตัวประแจหกเหลี่ยมสำหรับติดตั้งสปอยเลอร์นะพร้อมน็อต2ตัวนะครับแล้วก็แถมสติกเกอร์มีคู่มืออยู่ ในถุงด้วยนะครับ นี่นะฮะจุดที่ใช้สำหรับติดตั้งสปอยเลอร์นะหน้าตาสปอยเลอร์ก็คือแบบนี้เลยนะเขาเรียกอะไรไม่รู้นะแต่ผมเรียกสปอยเลอร์แล้วกันนะครับ ก็คือใช้สำหรับดักอากาศ เพื่อในช่วงที่ทำความเร็วสูงเนี่ย มันจะหลบเข้ามาด้านในนะครับ เขาว่าเป็นอย่างนั้นนะ ก็ ติดตั้งสปอยเลอร์เสร็จ เดี๋ยวจะทดลองใส่นะครับ ตัวนี้นะครับผมได้ลองเอาไปใส่ดูแล้วนะประมาณ2วันด้วยกันนะฮะ บอกเลยว่าเงียบนะครับเก็บเสียงได้ดีมากนะฮะแต่ก็ไม่ได้เงียบแบบจ๋าเลยนะถ้าเงียบจ๋านี่อันตรายมากเลยนะ ก็คือเราต้องเนี่ยได้ยินเสียง รถภายนอกได้ยินเสียงแต่เสียงอย่างอื่นด้วยนะแต่ก็ตัวนี้ใบเนี้ยยังพอได้ยินเสียงลมแต่เสียงยางดอกยางเนี่ยไม่ได้ยินแล้วนะใบที่แล้วนะครับดอกยางชัดเจนมากนะครับค่อนข้างที่จะลั่นเลยนะตัวนี้เก็บเสียงได้ดีนะครับยิ่งถ้าเราเปิดชิลวิ่งด้วยนะเงียบกิ๊บเลยนะครับที่ว่าเปิดชิลนั่นก็คือใช้กับ Honda Forza 350 แล้วก็ชิลกีวีนะชิลสูงนั่นเองนะครับ ติดตั้ง ตัวสปอยเลอร์นะครับไม่ได้ยากนะ ก็แค่ใส่ให้ลงล็อกนะครับมีมาตรฐานมอก.แล้วก็มาตรฐาน ECE นะครับ นี่นะฮะ Carbon Tech รูปทรงหน้าตาโดยรวมนะครับ เขาค่อนข้างที่จะโฉบเฉี่ยวนะครับแล้วก็ ความเงาเนี่ย เงาสวยงาม ลวดลายก็คือเอกลักษณ์ของลายคาร์บอนนั่นเองครับ นี่ฮะ ตัวลายจริงๆเป็นสีแดงนะครับตัวนี้กล้องของผมถ่ายออกมามันจะออกส้มๆนิดหนึ่งนะฮะ ตรงนี้จะเป็นสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์ที่เขาติดแถมให้มานะฮะเอาไว้ไปติดกับ อะไรก็ได้ก็แล้วแต่นะที่อยากจะติดนะฮะ แล้วก็มีฟิล์ม เคลือบตัวชิลมาชั้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาลองดูว่า ชิลที่เป็นชิลปลอดนะครับมันจะสวยแค่ไหนเชียวนะฮะ Real ก็คือ Real นะฮะถ้าใคร เคยใช้ยี่ห้อนี้นะบอกเลยว่า ประทับใจแน่นอนนะครับ อะไหล่ทุกอย่างมีจำหน่ายนะฮะมีให้ เราได้ซื้อสำหรับกรณีที่แบบว่าอยากจะซ่อมนะ นี่นะฮะ ส่งขายไปเกือบทั่วโลกนะฮะ ของคนไทยนะครับ อยู่ไทยต้องสนับสนุนคนไทยด้วยกันนะครับ สวยจริงนะครับสวยจริง ชอบนะฮะ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะ ใบนี้ครับถูกใจแน่นอนนะครับใครที่แบบว่าอยากได้หมวกกันน็อคที่ มันเก็บเสียงได้ดีนะครับ ราคา ที่วางขายอยู่นะจะอยู่ที่ 7,800 บาทนะครับ ถ้าเกิดว่าอยู่ในช่วงโปรโมชั่นนะก็ลองกดโค้ดกันดูนะครับ อาจจะลดได้เยอะกว่านี้นะฮะของเราจะเป็นแบบดีๆลิงนะฮะคู่มือที่เขาให้มานะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มั่นใจเรื่องของไซส์เนี่ยลองดู จุดที่เขาวางขาย ที่เป็นตัวแทนจำหน่ายนะลองสวมใส่ได้นะครับ แต่ของผมเนี่ยก็คือใส่มาหลายใบแล้วไงก็เลยรู้ว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวมาลองใส่กันดูนะครับ คุณสมบัติของหมวกใบนี้นะครับน้ำหนักจะอยู่ที่ 1.4 กิโลกรัมนะครับมาตรฐานรองรับทั้งมอก.และก็ ECE สายเข็มขัดรัดคางเนี่ยจะเป็น DD Ring นะครับเป็นมาตรฐานความปลอดภัยสูงสุด ตัวชิลเนี่ยจะมี 2 แบบก็คือสีปลอดและก็สีน้ำเงินนะครับ ช่องรับลมเนี่ยมี 2 จุดด้วยกันนะฮะบนและก็ล่าง หากสนใจผลิตภัณฑ์นะครับติดต่อเข้าไปที่เพจ Realhelmet Thailand หรือในลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมสวัสดีครับ